ลายุทธคำมีศรี
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบสี่ มกรานะคะสองห้าหกเจ็ดนะคะ
ว่าที่ร้อยตรีหญิงณัฐ ยาเพ็งรุ่ง
เป็นพิธีไหว้ครูประจำปี
คุณสมใจเดชะจงจำเริญ
ปีนี้นะคะ
คุณรัตนาจูประจักษ์นะคะ
ได้มีการจัดอย่างสวยงามนะคะ
คุณเนตรนภา
มีลูกศิษย์นะคะของอาสมบูรพาได้มาร่วมนะคะ
ยามีค่ะ
อ่า อันนี้เริ่มจุดธูปเทียนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีการถวาย
เข้าสู่ หน้าปรำพิธีค่ะ
ของนะคะ อันนี้บรรยากาศภายในงานนะคะ จัดเป็นประจำทุกปีนะคะ วันอาทิตย์ที่สองของเดือนมกราคมค่ะ ภายในงานก็คือ
คุณพงเทพลอยประเสริฐ
มีการถวายของ
คุณสมใจเดชะจงจำเริญ
ต่างๆนะคะ
คุณรัตนาจูน จูประจักษ์ พลตำรวจตรีเจเรคำมีศรี ว่าที่ร้อยตรี ณัชยาเพ็งรุ่ง คุณเนตรนภา ยามี พันตำรวจโทจิรายุทธคำมีศรีค่ะเป็นตัวแทน
จะมีการถวายของลงไปในนี้ด้วยนะคะ
ศิษย์ทุกทุกคนนะคะ ใน อาสมบูรพาแห่งนี้นะคะ จุดเทียนเพื่อบูชาคุณครูบาอาจารย์ หน้าประรำพิธีแห่งนี้ค่ะ
ให้จุดให้ให้เขาติดติดไหมติดไหมคนคนไหนยังไม่ได้จุดจุดเลย
การจุดเทียนของศิษย์พี่และก็ศิษย์
อ้าวพร้อม
ผู้ใหญ่ในสำนักในครั้งนี้นะคะ เพื่อบูชาคุณครูบาอาจารย์ค่ะ
พร้อมหรือยัง อ้าวยกมือพนมนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติสุขโต
อิติสุขโต
อะระหังพุทโธ
อะระหังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปิโยเทวา
ปิโยเทวา
มนุสสานัง
มนุสสานัง
ปิโยนาคะ
ปิโยนาคะ
สุปันนานัง
สุปันนานัง
ปิโยพรหมา
ปิโยพมมา
นามุตตโม
นะโม
ปินันทริยัง
ปินันทริย
ปิยังมะมะ
ปิยังมะมะ
โอมปฐวีคงคา
โอมปัทวีคงคา
พระภูมิเทวา
พระภูมิเทวา
ขมามิหัง
ขมามิหัง
ข้าพเจ้าชื่อ
ข้าพเจ้า นาง
นามสกุลด้วยนะคะ กราบขอพรเทพพรหม
กราบขอพรเทพพรหม
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้
ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้
จงดลบันดาล
จงดลบันดาล
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีโชค
มีโชค
มีลาภ
มีลาภ
มีเงิน
มีเงิน
มีทอง
มีทอง
คิดหวังสิ่งใด
คิดหวังสิ่งใด
ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
สิ่งใดในข้าในตัวข้าพเจ้า
สิ่งใดในตัวข้าพเจ้า
ที่ไม่เต็ม
ที่ไม่เต็ม
ขอให้ท่านเติมให้เต็มด้วยเถิด
ขอให้ท่านเติมให้เต็มด้วยเถิด
อะยัมพะทันตา
อายังพระทันตา
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุ
ค่ะต่อไปก็เป็นการถวายอาหารแม่เตา หรือว่าเป็นเครื่องบูชาแม่เตาไฟค่ะ ซึ่งแม่เตากสิณนี้นะคะ ท่านมีคุณ ท่านเป็นกรรมฐานท่านเป็นหัวใจ ของ อาสมนะคะ ที่พวกเราจะใช้เป็นเครื่องส่งผ่าน ความเคารพความบูชา ความปรารถนาดี ส่งต่อคุณครูบาอาจารย์ด้วยอาศัย แม่เตากสิณตรงนี้นะคะ ซึ่งท่านก็จะมีพลังอำนาจในตัวสั่งสมมาเป็นระยะเวลากว่า สี่สิบกว่าปีนะคะ
อ้าว อธิษฐานและเข้าเลยค่ะ
ค่ะ ทุกคนเข้า
ขอจานคืนนะคะ ถ้าไม่ถึงก็ยื่น
ใส่เครื่องไหว้ในเตากสิณแล้วนะคะหลังจากนั้นอย่าลืมไปจุดธูปนะคะ จุดปักธูปนะคะบนประรำนะคะณขณะนี้นะคะพวกเราทุกคนกำลังถวายเครื่องไหว้ ครูบาอาจารย์นะคะผ่านเครื่องไหว้เตากสิณนะคะและก็ส่วนหนึ่งก็เป็นการปักธูปที่เครื่องบูชาที่ประรำพิธีค่ะ
จับกันสองคนต่อกันได้ค่ะ พร้อมหรือยัง สาธุ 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 อ้าวรวยรวยเฮงเฮงอ้าวโปรย อ้าวใครโปรยก็โปรยเลย ไปทำทุกคน เฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวย
อ่ารวยๆแล้วนะคะโปรยแล้วก็ออกมานะคะ ญาติธรรมท่านอื่นจะได้เข้าไปโปรยจะได้รวยให้ทั่วหน้าเลยนะคะ
รวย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 ขอให้ทุกคนรวยนะคะทั้งอริยทรัพย์และโภคทรัพย์สมดังสมปรารถนาที่ทุกคนปรารถนานะคะ นี่แหละค่ะคือพิธีการอันงดงามนะคะของอาสมบุรพาอาสมฤาษีสายกสิณไฟนะคะที่พวกเราสืบทอดกันมาการน้อมบูชาต่อคุณครูบาอาจารย์ในวันไหว้ครูนะคะในวันไหว้ครูของพวกเราซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะในวันอาทิตย์ที่สองของเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วก็จะมีขึ้นเป็นประจำทุกปีนะคะเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนนะคะได้แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อองค์ครูบาอาจารย์แล้วก็น้อมรับพรอันวิเศษแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ที่ เหล่าท่านอาจารย์ทั้งหลายได้อธิษฐานจิตไว้แล้วเพื่อศิษย์ทุกคนจะได้รับในแต่ละปีนะคะของงานวันไหว้ครูค่ะปลุกพลังเหล็กไหลนะคะปลุกพลังเหล็กไหลแล้วก็น้ำมนต์นี้นะคะ ก็ มาจากที่อาจารย์บูรพาอธิษฐานจิตไว้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็อยู่ในมนต์พิธีนี้นะคะเพราะนั้นก็จะมีในงานนะคะ
อันนี้สำหรับใครที่ฝังเหล็กไหลกับทางเราไว้นะคะจะมีการปลุกเหล็กไหลนะคะ
ต้องบอกว่า ท่านทั้งสองนี้นะคะเรียนรู้วิชาอะไรนะคะเพราะจะแบบคู่ขนานไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพราะฉะนั้น
มีการปลูกเหล็กไหลนะคะ ซึ่งบางทีบางปีก็จะมีการฝังให้ด้วยทางบ้านเราฝังให้ฟรีนะคะไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรแต่ว่า
วิชา นะคะของอาจารย์บูรพานะคะไม่สูญหายแน่นอนเพราะว่ามีผู้สืบทอดก็คือมีอาจารย์ติ๋วนะคะ
อาจจะไม่ได้ฝังทุกปีนะคะ
สืบทอดนะคะที่เราจะเห็นนะคะตั้งแต่ไม่ว่าตั้งแต่ค่ะตั้งแต่อาจารย์อยู่นะคะจนถึงปัจจุบันนะคะอาจารย์ติ๋วเนี่ยไม่ห่างหายว่างเว้นจากการเจริญภาวนาแล้วก็สวดมนต์อยู่ตลอดนะคะสวดมนต์อยู่ตลอดเลยแล้วก็เจริญภาวนาเพราะว่าการที่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะจะสามารถรักษาสำนัก แล้วก็เป็นสำนัก ปู่ พญายมด้วย สำนักปู่ฤาษีตาไฟด้วยมีทั้งเหล็กไหลมีทั้งองค์พญายมไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะที่จะครองตัวครองใจครองสภาวะของการเป็นผู้ที่รักษาสำนักไว้ ผู้หญิง คนเดียวผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
เหล็กไหลของเราฝังได้ทั้งชายทั้งหญิงนะคะไม่ได้มีค่าใช้จ่าย
เราลองคิดตัวเราสิคะถ้าเป็นเราอะ แค่วิถีปฏิบัติ ชีวิตประจำวันเนี่ยบางทีก็ไม่สามารถ ทำได้อยู่แล้วนะคะแต่นี่ด้วยความที่ท่านทำงานควบคู่มากับท่านอาจารย์บูรพาผดุงไทยนะคะท่านก็จะซึมรับการรักษาแล้วก็อธิษฐานจิตจากพลังของอาจารย์บูรพาแล้วก็เนี่ยแหละค่ะพลังเหล็กไหลเนี่ยวิ่งไปในส่วนนั้นนะคะเดือนเดียวนะคะเหลือ ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดศูนย์ห้า
ห้า หมอนะคะแบบ โอ้โหไม่เคยประสบกับเหตุการณ์แบบนี้ที่มันแบบลดลงเร็วมากๆเลยนะคะเดือนต่อมานะคะผ่าตัด และเดือนต่อมาก็หายเป็นปกติมีชีวิตเป็นปกติจนถึงทุกวันนี้นะคะนี่ต้องต้องบอกว่าประสบการณ์ที่แบบประสบการณ์จริงๆนะคะแล้วก็ได้อยู่ทุกกระบวนการของการรักษาเขานะคะแล้วก็เห็นอาจารย์รักษาแล้วก็เห็นถึงพลังของเหล็กไหลนะคะเพราะฉะนั้นเหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์ต้องบอกว่าเหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์ที่มีประจำโลกของเรานะคะที่มีประจำโลกของเรา ซึ่งมีคุณมีอานุภาพในมหาศาลมากเลย อาจารย์ก็เพ่งพระอาทิตย์แล้วก็เห็นยันตรงนี้นะคะในกสิณ
ใครยังไม่ได้มารับเลย
ในกสิณที่เกิดจากการเพ่งพระอาทิตย์นะคะท่านก็ ออกเขียนออกมา แล้วก็ ทำที่ ปั๊มไว้นะคะแล้วก็ได้มอบให้กับพี่อ๋อยศิษย์พี่ของเรานะคะแล้วก็วันนี้นะคะทางสำนักนะคะก็พี่อ๋อยก็บอกว่าเราน่าจะทำ
ขอดูยันหน่อยได้ไหมคะ
ยันนี้แจกสำหรับทุกๆคนนะอะไรเงี้ยพี่อ๋อยก็ทำการ
อันนี้แจกนะคะสำหรับปีนี้นะคะ
ปั๊มยันออกมาแล้วก็ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็มาไว้ที่สำนักนะคะก็จะสวดมนต์กันทุกวันพุธนะคะแล้วก็วางข้างๆค่ะ
แล้วก็วางข้างๆ จ้า
จ้าคนรวย
ลุกขึ้นอ่าระวังข้างๆอ่านั่นก็ได้
วาง ข้างๆค่ะ นี่ก็เป็นพิธีการนะคะที่สืบทอดมาตั้งแต่โบราณ เครื่องไหว้นี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของการที่พวกเรานะคะได้เปิดหัวใจที่จะแสดงออกถึงจิตวิญญาณของพวกเราที่จะกล่าวคำขอขมาต่อองค์ครูบาอาจารย์ ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งนะโมสามจบค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอทุกท่านกล่าวตามค่ะ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้ามาริกาปัญญา
ใส่ชื่อตัวเองค่ะ ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ต่อท่านอาจารย์บุรพาผดุงไทย
ต่อท่านอาจารย์บุรพาผดุงไทย
และคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
หากกรรมใดที่ข้าพเจ้า
หากกรรมใดที่ข้าพเจ้า
ได้กระทำแล้วผิดพลาด
ได้กระทำแล้วผิดพลาด
นานาประการ
นานาประการ
ด้วยกาย
ด้วยกาย
ด้วยวาจา
ด้วยวาจา
และด้วยใจก็ดี
และด้วยใจก็ดี
ตั้งแต่อดีตชาติ
ตั้งแต่อดีตชาติ
เป็นต้นมา
เป็นต้นมา
จวบจนถึงวันนี้
จวบจนถึงวันนี้
ทั้งที่ตั้งใจก็ดี
ทั้งที่ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ไม่ตั้งใจก็ดี
ทั้งที่ข้าพเจ้าระลึกได้ก็ดี
ทั้งที่ข้าพเจ้าระลึกได้ก็ดี
ระลึกไม่ได้ก็ดี
ระลึกไม่ได้ก็ดี
ทั้งที่ข้าพเจ้ารู้
ทั้งที่ข้าพเจ้ารู้
และไม่รู้
และไม่รู้
ในกาลนั้นๆก็ดี
ในกาลนั้นๆก็ดี
และรู้เท่าไม่ถึงกาลก็ดี
และรู้เท่าไม่ถึงกาลก็ดี
ขอองค์ครูบาอาจารย์
ขอองค์ครูบาอาจารย์
ท่านอาจารย์บูรพาผดุงไทย
ท่านอาจารย์บูรพาผดุงไทย
และอาจารย์สายกสิณไฟ
และอาจารย์สายกสิณไฟ
ทุกองค์
ทุกองค์
ขอได้โปรด
ขอได้โปรด
ยกโทษ
ยกโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
และขอพร
และขอพร
ต่อองค์อาจารย์
ต่อองค์อาจารย์
บูรพาผดุงไทย
บูรพาผดุงไทย
และคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
และครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ขอจงประทานพร
ขอจงประทานพร
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
พ้นจากสัพพทุกข์
พ้นจากสัพพทุกข์
สัพพโศก
สัพพโศก
สัพพโรค
สัพพโรค
สัพพภัย
สัพพภัย
สัพพเคราะห์
สัพพเคราะห์
เสนียดจันไร
เสนียดจันไร
จงพ้นไปจากตัวข้าพเจ้า
จงพ้นไปจากตัวข้าพเจ้า
ขอข้าพเจ้าได้ถึงซึ่ง
ขอข้าพเจ้าได้ถึงซึ่ง
ทรัพย์อันเลิศ
ทรัพย์อันเลิศ
สมบัติอันเลิศ
สมบัติอันเลิศ
อายุอันเลิศ
อายุอันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
สุขภาพอันเลิศ
ปัญญาอันเลิศ
ปัญญาอันเลิศ
ขอความประเสริฐ
ขอความประเสริฐ
ทั้งทางโลก
ทั้งทางโลก
และทางธรรม
และทางธรรม
ได้ตาทิพย์
ได้ตาทิพย์
ได้หูทิพย์
ได้หูทิพย์
และเจโตปริยญาณ
และเจโตปริยญาณ
พร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็นธรรม
พร้อมทั้งเกิดดวงตาเห็นธรรม
สำเร็จในมรรคผลนิพพาน
สำเร็จในมรรคผลนิพพาน
ในในปัจจุบันกาลนี้ด้วยเถิด
ในปัจจุบันกาลนี้ด้วยเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
เรียบร้อย
เรียบร้อยทีนี้ท่านใดจะขอ
อะไรก็ตั้งจิตอธิษฐานเอา
เป็นการส่วนตัวตั้งจิตอธิษฐานเอาค่ะ